อ่ะเรามาดูผลประกอบการกันตอนนี้เรามี สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่ skip ไปเลยไป ตอนนั้นมี สองหมื่นเจ็ดพัน เราได้ M มาทั้งหมดอ่าได้ประมาณประมาณแสนแสนแสนเจ็ดแสนแปดประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเปิดการ์ดเลยแล้วกันซึ่งขออนุญาตดูคลังนิดนึงนะโอเคเหลือๆเลยครับแน่นอนว่าผมเริ่มที่ใบบวกแปดก่อนเลยคือเราไม่มีเปิดลงเปิดเรียงแล้วทั้งนั้นเราจะเริ่มกันเลยด้วยใบนี้เราจะเอา ยี่สิบสี่ TOTY บวกแปดมาอันดับแรกครับผมให้เราภาวนาให้บวกแปดมาแล้วกดตอนเผลอไปไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะอันนี้คือไม่ได้ไต่จัดไลฟ์สดอันนี้คืออัดคลิปนะครับผมมาครับผม ยี่สิบสี่ ที โอ แม่งเอ้ย เอช จี ไฟมา สเปนโอ้โหหมดลุ้นครับ ไม่ลุ้นเลย อาร์ บี นี่คือไม่สนใจนะครับ ได้มาเป็นมาริโอแกสปาร้อยเอ็ดบวกหนึ่งซึ่งร้อยเอ็ดบวกหนึ่งนี่คือแพ็คกี่บาทวันนั้นอะ แปดพัน พระเจ้าจอร์จโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราข้ามผ่านไปเปิดเอ่อช่องผมมันจะประมาณนี้แหละนะก็เปิดมั่วๆไปเลยนะยี่สิบสี่ TOTY ผมไปถ้าได้ตัวยี่สิบสี่ ที วาย ที่ไม่ใช่โนมินีก็โอเคนะแบบครั้งก่อนผมได้เลวานยี่สิบสี่ ที วาย จากใบนี้นะครับทำเป็นเล่นไปแล้วตอนนั้นไม่ใช่ร้อยเก้านะตอนนั้นเป็นอนะผมแต่ตรงนี้ช้านิดนึงเครื่องกาก โอเค มาดูผลงานกันนะครับ เป็นยี่สิบสี่ ที วาย โนมินีนะไฟมาครับ แล้วก็ประเทศโอ้ มิโลโควิชซาวิช ไม่น่ามีใครละนะที่เป็นไปได้มากสุดก็คือมิโลโควิชซาวิชนะครับร้อยสิบหกอ่ะไปกันต่อครับต่อไปเราจะไล่ไปที่ใบเล็กๆก่อนแล้วกันใบเล็กๆของเราก็แน่นอนใบนี้นะหกถึงแปดไปเลยครับมีใบเดียวอ่ะรู้สึกว่าการ์ดมันน้อยมากเลยอ่ะเปิดแล้วมันรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรมากอ่ะแล้วเราแม่งวัยรุ่นใจร้อนเนี่ยเปิดไวซะด้วยรีบอ่ะ มาครับผม เอช จี ไฟมาฝรั่งเศส ซี เอ็ม ลาบิโอเหรอ โตริโซครับบวกเจ็ด บวกแปดร้อยยี่สิบอยู่นะโอเคครับผมต่อไปเป็นหกถึงแปด หนึ่งร้อยแล้วกันเดี๋ยวเราจะเปิดผสมกับใบนี้แล้วกันเพื่อให้เห็นว่ามันมี ที วาย อยู่ในนี้ครับผมไปครับนี่คือบ่งบอกว่าถ้าพื้นหลังเป็น ที วาย เราจะได้บวกแปดนะครับผมช็อตนี้จัดมา บวกแปด เออ ผมว่าเมื่อกี้มันน่าจะผิดพลาดหาที่มันมี ที วาย ล้วนนะคนดูหมดแล้วเหรอโอ้เมื่อกี้ผิดสูตรเหรอชิบหายละไม่มีแล้วครับเหลือสองใบท้ายแล้วงั้นก็ไปเลยกันโอ้เมื่อกี้แม่งพื้นหลัง ที วาย มาแล้วว่า เมื่อกี้คือเห็นเลยว่าเป็น ที วาย อ่ะนี่หนึ่งหมื่นบาทรัฐบาลไทย เอช จี นี่มันกลิ่น เอช จี หรือไงไฟมา โอ้โหไม่ลุ้นเลย ใคร มาทิปร้อยยี่สิบโอ้โห หกหก อ่า หนักมากเอ้ายังเหลือใบตรงนี้อีกเหรออ๋อมีข้างล่างอีกเหรอไม่ได้ดูไปเลยครับเก้าสิบเก้าโอ้โหแล้วผมลืมเปิดใบนี้ได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย ที วาย โอ้โห แอล เอ็น ไม่ใช่ เอเชียน แปดเอาแปดมาก่อน แปดมาก่อน อ้ายไม่มาบอกเจ็ด เอ้ย มา เอช จี โอ้โห โอ้โหล่ำลองกินนี้ล่ำลอง แน่ๆ เหลือใบเดียวแล้วครับ เหลือใบเดียวละ ซึ่งผมต้องเปิดผสมละเพื่อให้เห็นว่าถ้า ที วาย มันออกเนี่ย คือรู้เลยว่าเป็น ที วาย ไป โอ้ย ข้างหลังพื้นหลัง ที วาย หน่อย ที วาย หน่อยไม่เอา เอช จี เออ แอล เอ็น เหรอ โอ้โหนึกว่า ที วาย โอ้โหคนเดิมเลยตัวล็อก บวกแปดรอบเนี้ย อืมนี่มันหนักมากเลยอ่ะ โหแล้ว ที วาย มาออกใบนี้โอ้โหถ้าได้กิมาโดบวกแปดนั้นร่ำรวยอยู่นะเนี่ย ฮ่าไม่ออก หมดแล้วครับ เกลี้ยงละมีประมาณนี้สรุปยอดตามนี้ครับคนดูไม่ค่อย work ว่ะหนึ่งชุดอะหนักอยู่นะลำลองอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันนะสามสิบคนดูแล้วเอาเลยปะการ์ด บี พี เราเปิดไปแล้วครับได้มา สองแสน เอ็ม นะแล้วก็แพ็คนักเตะเรามีบวกแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซึ่งแน่นอนว่า ที วาย ไม่มีการันตีแปดนะครับวัยรุ่นชอบท้าทายทำอะไรก็เลยไม่ท้อถอยเอาเป็นที่ เก้าสิบแปด ก่อนแล้วกันนะคนดูใบนี้เขาว่ากันว่าไม่มีอะไรใช่ไหมใบนี้ไม่ใช่ใบชูโรงใช่ไหมคนดูแล้วก็ไปเลยแล้วกันไม่คิดอะไรเยอะนะสำหรับใบนี้ วัยรุ่นคำมี เอช จี ครับ ไฟมา สเปนโอ้โหแม่งยอดฮิตเลยว่ะแบ็กซ้ายมาเวลาผมเปิดการ์ดจะกระตุกนิดนึงนะก็ดูความกาก เปเดซ่าโอ้ยเอามาทำไมวะนะภาพดูช้าๆเข้าใจได้ทนดูเออต้องให้โอกาสผมหน่อยว่ะคอมผมแม่งกากอ่ะต้องรับสภาพนะมาครับบวกแปดปีนี้ปีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ เอส พี แอล เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะสนิทกับ เอส พี แอล เฮ้ยปีอะไรอะ นั่นไง ขาประจำครับ ขาประจำขาประจำ มามาคนดูใบนี้ก่อนหกถึงแปดรุ่น ที วาย มามามีสูตรอะไรคอมเมนต์มาเลย นะเดี๋ยวผมจะจิ้มใครมีสูตรอะไรเดี๋ยวผมจะจิ้มอ่านแล้วผมจะทำตามนั้นด้วยใบนี้ถึงจะไม่ใช่ใบชูโรงแต่แน่นอนว่าเราเปิดแค่ชุดเดียวดังนั้นมันต้องเน้นๆกดตอนเผลอแม่งเลยไม่อ่านแล้วสูตรหลอกเล่นด้วย มา ช็อตนี้ ที วาย โอ้โหไม่ใช่ เอช จี ครับ ไฟมา อิตาลี อาร์ บี
เอ้ยไอตัวผมปะฟอเรนซี่
คาราเบียบวกเจ็ด ชิบหายแล้วแล้วถ้าเปิดได้ที่ วาย บวกเจ็ดนี่คือขี้ขี้ไม่สุดอะมาครับร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่งต้องเปิดผสมกับร้อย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 อะไรดีร้อยสี่ไปเลยมา กับร้อยหนึ่งครับ นี่เขาเรียกว่าสูตรเปิด mix ผสมนะคนดู โอเคเปิด mix ผสมครับแน่นอนว่าเอาแค่สองใบพอแล้วถ้าข้างหลังเป็น ที วาย อ่ะคุณเตรียมโดดได้เลยนะคนดูมาได้เลิกงามยามดีครับนับหนึ่งถึงหนึ่งครับหนึ่งไป ช็อตนี้ ขอพื้นหลังงามๆครับ ที วาย ถ้ามันเป็นรูป ที วาย แปลว่าผม โอ้โห เอช จี บวกแปดก่อนก็ได้อันดับแรกเยอรมัน อาร์ดิว เฮอร์แมน ใช่ไหมขาประจำ นี่ไงเฮอร์แมนบวกแปดเอ้ยสูตรนี้ไม่ได้ผลนะวะคนดูหรือว่ามันต้องเป็นแบบว่า
เอาสูตรผมดิ
ร้อยสาม สูตรอะไรวะ
ภาพสว่างสิบคมชัดสอง
ระหว่างสิบผมชัดสองอ่ะ
จัดไป
นี่เองมี timing การเปิดนี้ด้วยเหรอ
มีมีมีพี่
อ่ะจัดไปมาครับ อะไรวะเนี่ย ดูทรงมาลอกแต่ปี เอช จี มาครับผมใบนี้สามถึงแปดสว่างสิบชัดสองเล่นอะไรอยู่เนี่ยไปครับ ไม่เห็นด้วยว่าปีอะไร บวกแปดมาก่อนอันดับแรกปีอะไรวะไฟมาวะน่ะ เอ้ยไฟ อังกฤษปีอะไรอ่ะ ซี บี เอช จี เฟอร์ดินานด์อีกตัวเปล่าเฟอร์ดินานด์อีกตัวเปล่า ใครวะนั่นอ่ะอยู่ในมุมมืดอ่ะ
เฮ้ยลีออนคิงลีออนคิงเอ้ยไอ้คิงอ่ะ
ใครอ่ะ ใครมาอยู่ในความสว่างวะเออปวดตาขออนุญาตขออนุญาตปิดแสงนะ
บวกแปดปะ
ไม่ไม่รู้
เพราะมันมันไม่ใช่ร้อยยี่สิบบวกเจ็ดแน่เลย
บวกสามถึงแปดอ่ะ นี่ไงบวกเจ็ดคิง
ว่าเลย
เนี่ยพี่เฟิร์สพี่มีบวกแปดการันตีพี่ไม่เอาไง พี่วัยรุ่นอินดี้อ่ะ อ่าเหลือสองใบแล้วก็ดูคือผมแม่งไม่มีบวกแปดการันตีไง มา เน้นละนั่งเน้นนั่งเน้นละใบนี้ครับเดี๋ยวได้สัก timing ดีๆเดี๋ยวผมกดเลยสักประมาณเมาส์หายแล้วกันเมาส์หาย timing ดีๆครับขอแค่พื้นหลังเป็น ที วาย ไปครับผม อุ้ยแล้วมันลุ้นยากใช่ไหมเนี่ยหกถึงแปดเนี่ย ที วาย ออกหน่อยโอ้โห เอช จี
<laughs> ขาประจำมา
โอ้โห ประเทศไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ มาโอ้โหบวกเจ็ด เดี๋ยวพี่เฟิร์สพี่เลือกบวกแปดมาเดี๋ยวพี่ได้ตัวพวกนี้บวกแปดมาแล้วเนี่ยโอ้โห ร้อยยี่สิบเอ็ดเลยนะ
เอาไปตีขึ้น
มามามาเราเลือก ที วาย การันตีมา เลือกโนมินีมานี่คือ combo สูตรครับที่มีเฉพาะ ที วาย เท่านั้น ให้เกมมันรู้ว่าผมจะเอาเฉพาะ ที วาย แล้วขออนุญาตแบบว่าไลฟ์เป็นหน้าจอแล้วผมจะเปิด Notepad เหมือนเดิมนะสูตรเดิมที่คุ้นเคยครับแล้วก็จะลากจอลงนะโอเคขอซ้อมก่อนซ้อมก่อนมาครับผม ชุดนี้ เราเอาเฉพาะ ที วาย ทั้งหมด นะ ขอปีอะไรก็ได้ตอนนี้ที่ไม่ใช่ เอช จี นะครับขอปีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ เอช จี ในเวลาครับสูตรเดิมที่คุ้นเคยนะมาครับผม Display Capture นะ แล้วก็พิมพ์ตัวใหญ่ๆตรงกลางจอครับว่า ไม่เอา ที วาย นี่สูตรเดิมที่คุ้นเคย ลีลาการตีบวกไม่ไม่ไม่ซ้ำใคร นี่ ตัวเบลเลอร์เลยนะไม่เอา ที วาย โชคดีครับพี่อาร์มสวัสดีครับ ใบสุดท้ายแล้วนะคนดูวันนี้เราเลือกแต่ปี ที วาย มาดังนั้นมันต้องออกนะครับปีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ที วาย เอ้ยปีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ เอช จี ไปครับผม มา มันไปปรับ rate ปี เอช จี ทุกใบเอานี่อ่ะใช่ปะเปิดได้แต่ เอช จี
เฮ้ย ที วาย
ใช่เหรอ
เฮ้ย เอช จี นี่หว่าเฮ้ย แอล เอ็น แอล เอ็น
โอ้มันก็ไม่ดีอ่ะ แอล เอ็น เหรอ
แอล เอ็น พี่ แอล เอ็น
หลังเขียว
แอล เอ็น แอล เอ็น
แอล เอ็น แอล เอ็น แอล เอ็น
โอ้โหจบ จบกัน โอ้โห ไม่ถึงร้อยยี่สิบแปลว่ามันไม่ใช่บวกแปดไงพี่เฟิร์ส นี่ไงพี่ไม่ได้เลือกบวกแปดมานี่ไง นี่ไง
เชฟบวกแปด
ถ้าพี่เลือกบวกแปดนะ ถ้าพี่เลือกบวกแปดนะพี่เฟิร์สพี่วัยรุ่นอินดี้ไงเสียดายว่ะถ้าพี่เลือกบวกแปดมาแม่งเราได้ตัวดีๆเยอะอยู่นะพี่แค่มันไม่ใช่บวกแปดโอเคกูไม่เติมเพิ่มละถึงต้องทักเฟซแล้วบอกว่าเปิดกิจแล้วสปอนผมเขาอินดี้คนดูเขาไม่เอาบวกแปดอะแอบเสียดายแทนเหมือนกันเนี่ยถ้าได้บวกแปดผมได้ตัวเนี้ยร้อยยี่สิบเอ็ดไอ้นี่ร้อยยี่สิบสองเนี่ยโอ้โหไรกาด แอล เอ็น ไม่มีอะไรต้องทำนะครับมีบวกก็ไม่มีอะไรแน่นอนนี่ว่าแล้วไม่ต้องมีคนทัก
เชฟ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหัวรายการบวกแปดแก้เซ็งอันนี้อยู่ที่สปอนครับถ้าอนุมัติผมจัด
เอาเลย
อาจจะ
นี่
เอาเลย
พี่พูดจริงเหรอ
เอาดิ น่าจะไปแข่งอะไร
<laughs> ไม่มีอะไรเสียแล้ว
ผมต้องการขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะจริงๆนึงอ่ะมาไม่มีอะไรจะเสียแล้วคนดูสปอนอนุมัติแล้วถ้าติดก็ถือว่าชดเชยใช่ไหมกิจนี้เลิกแล้วหดกิจหน้าทีเดียวเออพอแล้วถ้าตัวนี้ติดเท่ากับเปิดกิจคุ้มป่ะพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สมันก็ควรเราได้ควรได้บวกแปดอ่ะโอ้โห จัดเลยนะพี่ถ้าพี่บอกให้เปิดเอ้ยบอกบอกให้ ตีอ่ะ
เอาเลยไปตีแอลละ
อ้าวหนีไปเล่น L ซะแล้วล่าสุดสปอนผม ถ้าติดนี้ได้ใช้วะเนี่ย รอแสงตรงนี้รอแสงข้างหลังครบรอบไป มา บวกแปดแฟงอะไรคือเดิน บวกแปด เยอะโอ้
ไอ้เหี้ยติด
มาดี มาดี
เหี้ยติดบวกแปดไอ้เหี้ย
บอกแล้วมันยังได้พี่แก้เซ็ง
เปิดเปิดกิจไม่คุ้มแต่ตีบวกแปด
ไอ้เหี้ยติดบวกแปดเสียสามหลอดลงกลุ่มคนเลี้ยงหมูก่อน
พี่บอกแล้วไง เออเออไม่แต่ความจริงมันควรเปิดได้บวกแปดไว้คนดูความจริงมันควรเปิดได้บวกแปดแต่สปอนอินดี้เอาบวกเจ็ดมาให้
ได้เฉย ก็แค่อยากตีบวกแปดเฉย
อ๋อ
เออ
โอเคโอเคควรดีใจไหมเนี่ยไม่รู้สึกดีใจไม่สุดเลยวะ
บวกแปดไม่ได้มีไว้เล่นพี่ผมว่าเออ
อืมเองเก็บบวกแปดไว้เลยลงตลาดไปแม่งพี่เฟิร์สแอบไปจัดเพิ่มพี่เฟิร์สที่ชื่อสปอนผมนะไอ เซตแรก แอล เอ็น เอส เซียน สองตัวครับเพราะว่าผมเลือกการันตีแปด ขายไปหนึ่งใช้หนึ่งเซตสองได้รายการ แอล เอ็น บวกเจ็ดแพงสุด หัวร้อนตีบวกแปดเพราะว่าสปอนอินดี้เลือกบวกสามถึงบวกแปดแต่ดีนะที่มันติด ไม่งั้นผมน่าจะซึม คิดว่าน่าจะไม่มีจัดเพิ่มแล้ว นอกจากได้ ที วาย แล้วจะมีทุนไปเสริมต่อ นี่ครับใบไฮไลท์วันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดใบครับ แน่นอนว่าเราจะเลือกเปิดใบที่ไม่ใช่ ที วาย ก่อนแล้วกัน เรียกน้ำย่อยก่อนมา ขอขอเช็ค rate ก่อน เช็คเรตติ้งก่อน คิดชื่อให้ผมหน่อยกำลังจะทำ อุ้ย ดี ซี โอ้โห เออโอเค โอเค บวกห้าบวกห้าแม่งเห็นธงแล้วแบบ มาบวกแปดครับ เก้าสิบแปด ใบนี้ปีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ อาร์ ที เอ็น มีสูตรไหมมีสูตรไหมเอาเลยกดดิ เอาค้างกดอือใบมันไม่มีอะไรแหละ ผมว่า มาดิกออกใช่หรอ นี่ เอช จี สเปโอ ตัวเดิม มั่นใจ นี่เปเรซ่าหน้าเก่า มาทำไมบ่อย อันนี้เป็นหกถึงแปดอะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ เอส พี แอล ครับ ผมสนิทกันไปแล้ว ไม่ค่อยอยากพบต่อ ขออนุญาตใช้สูตร ซี ซี วาย สูตรพี่ดน ไม่รู้จัก มึงใครเนี่ยไปไหนก็ไปครับ ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จัก ถึงมันไม่ใช่ใบลุ้น แต่ก็คาดหวัง เฮ้ย มีอะไรอ่ะ โอ้โห เอส พี แอล แลมเดล หกหมื่นเก้า ใบที่มี ที วาย ผสม ผมไม่เปิดใบเดียว ผมต้องมีเพื่อนมาร่วมแจมร่วมจอย ชอบเลขเจ็ดครับ ยังดีที่เตะห้าหมื่นหา นี่หนึ่งหมื่นบาทรัฐบาลไทยนะ ห้าหมื่นไม่โอเค โอ้โห เอช จี ใครวะ กองหน้า อังกฤษ เอ้ย เชียร์เลอร์ โอเค อันนี้ผมต้องการเพราะว่าทำนิวอยู่ แต่มันก็มันก็โอเคในหกถึงแปดนะสำหรับผมอะมันเก้าเก้านะ ผมเปิดได้เท่าไหร่ร้อยสี่ปะได้เล่น ตัวนี้ผมชอบส่วนตัวด้วย มี long shot ตัวนี้เข้ามือครับผมเลยเข้ามือ ถือว่าโอเค จะได้ไม่ต้องซื้อ มาใบต่อไปครับผมหนึ่งร้อยนะหกถึงแปดเปิดผสมเหมือนเดิมครับชิบหายแล้วเปิดผสมไม่ได้ไม่เป็นไรทำทรงเหมือนเปิดผสม แล้วกด ไม่ได้เข้าไปหน้านั้นน่ะ ทีวายหน่อยทีวายหน่อยทีวายหน่อยทีวายทีวายทีวายเฮ้ย โอ้โห อ่าเข้าใจได้เข้าใจได้ เข้าใจได้ครับเราเหลือบวกแปดการันตีอยู่สองใบ แล้วก็เหลือให้เปิดอีกสามใบ รวยจังว่าช่องนี้เปิดกิจเอาโดทีวายจะได้ไหมเอ้ยพูดดีทีวายออกบ้างยังยังครับสามหมื่นแล้วยังไม่ออกเลยสปอนผมตอนนี้นั่งงอมแล้วมั้งเมาส์หายครับผมจะนับสามสองวิ timing โคตรเป๊ะหนึ่งปุ๊บแล้วเมาส์หาย อย่างนี้คือทีวายนะ โอ้โห เอช จี โอ้ โอ้มาบวกแปดก็ไม่ได้ ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้ละ ปิดเพลงละเน้นละ ร้อยเอ็ดร้อยสี่สองใบรวดอ่ะพี่เฟิร์สว่าไงวะ หาเอาใช่ไหมเอาโอเค เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงลุ้นดีกว่าลุ้นดีกว่า Notepad Notepad มาครับใบนี้เราจะเปิดสองใบรวด ที วาย จะออกไหมกับงบ สามหมื่น บาทรัฐบาลไทยไปครับผม โอ้ย ไม่เห็นพื้นหลังนะผมจะไม่เห็นพื้นหลัง แม่งถ้าแม่งเป็นเส้นคือ แอล เอ็น อะ ที วาย ได้ไหม ที วาย นะขอร้อง วิ โอ้โห แอล เอ็น มาเป็นเส้นเลย หุย ร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสาม โอเค โอเค ตัวชอบถึงแม้ว่าไม่ได้ ที วาย แต่มันก็ดีใจไม่สุดหรอก มันก็ดีใจไม่สุดอะแต่ว่าก็ตัวใช้งานผมอยู่อันนี้ใครอะมึงใครอะเออคุ้มละคุ้มละสำหรับผมคือคุ้มนะ รอบแรก เอส ซี เอ็น แอล เอ็น รอบสองรายการ แอล เอ็น รอบสาม ยู ซี แอล เอ็น ก็ถือว่าได้คุยอยู่นะคนดูสรุปโดยรวมนะก็เปิดมาได้สองล้านล้านกับเงินอีกสองแสนซึ่งผมมองว่ามันก็คุ้มแต่ว่ามันอาจจะยังไม่สุดที่มันไม่ได้ ที วาย เพราะมันเป็นกุดทุยมันเป็นกิจลุ้น ที วาย ไง อืมแต่พอได้เป็นตัวใช้งาน สำหรับผมผมก็โอเค ในทีมของผมอะนะครับก็ค่อนข้างโอเค